ประวัติของคลองโอ่งอ่างนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดให้สร้างพระบรมราชวังและก็ขยายอาณาเขต ต่อมาในปี สองพันสามร้อยยี่สิบหก โปรดให้ขุดคลองคูเมืองเดิม ให้เชื่อมไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเหนือที่ตำบลบางลำพู ให้ออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้ แล้วก็โปรดให้สร้างกำแพงเมืองให้ล้อมรอบตลอดแนวด้านในคลองนะครับ จึงกลายเป็นเมืองที่มีน้ำล้อมรอบ เรียกว่าคลองโอ่งอ่าง เพราะว่าคลองโอ่งอ่างนะครับ เป็นแหล่งค้าขายเครื่องดินเผาของชาวมอญแล้วก็ชาวจีนครับ
คลองโอ่งอ่างกลายเป็นสถานที่โด่งดังระดับโลกหลังจากที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำให้คืนวิถีชีวิตชุมชนคนริมคลองได้อย่างลงตัวกับชีวิตของคนกรุงเทพ คลองโอ่งอ่างจึงได้รับรางวัล สองพันยี่สิบ Asian Townscape Award เป็นหนึ่งในหกประเทศที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นต้นแบบการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่เหมาะสมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย ศิลปวัฒนธรรม ที่มีความสอดคล้องระหว่างภูมิทัศน์ของเมืองกับรูปแบบการดำเนินชีวิต
เมื่อก่อนสถานที่ตรงนี้เป็นยังไงทราบไหมครับ
ก็เป็นเอ่อพื้นที่คลองก็จะแบบรกๆแล้วสถานที่นี้จะแคบๆอะค่ะเขาขายเกมขายของ ขายอะไรที่พื้นที่ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นทางเล็กๆซึ่งไม่สามารถเดินแบบอย่างเงี้ยได้อะค่ะ
ก็จะมีร้านแบบเยอะมากเลย แล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนระบบใหม่เขารื้อหมดเลย เมื่อก่อนมันเป็นเพิงเยอะแยะเลยไง ตอนนี้ไม่มีละ โอ้ดีขึ้นมากเลยดูแล้วดูสง่างามสวยงาม แล้วก็จะมีพวกเขาถ่ายรูปกันไม้สวยๆคนมาเดินเยอะแยะเลยเพราะตอนนี้ติดอันดับหนึ่งแล้วนะ ติดอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้ว ที่เนี่ยเขาเรียกวานิชสองเวนิสเวนิสสองอ่า
เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและตอนนี้เห็นว่าได้รับรางวัลอันดับโลกด้วยนะคะหนึ่งในหกนะคะที่สามารถปรับปรุงภูมิทัศน์กับคลองตัวเนี้ยได้ ค่ะได้ติดอันดับโลกด้วย ก็อยากให้มาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้คือเพิ่งได้รับรางวัลนะคะติดหนึ่งในหกของโลกนะคะที่ปรับปรับปรุงภูมิทัศน์ได้ดีค่ะอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะเพราะตรงนี้ก็มีสถานที่มาเอ่อถ่ายรูปเยอะเลยค่ะและร้านอาหารมากมายค่ะ
เชิญนะคะทุกท่านมาเดินเที่ยวนะคะที่นี่มีกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็วันนี้ก็ยังมีนางงามมาเดินนะคะเป็นก็เป็นหมู่คณะเลยมีอาหารอร่อยมีขนมไทยมีทั้งขนม ของโบราณโบราณนะคะแล้วก็มีเกี๊ยวซ่ามีบาร์บีคิวมี ไก่ทอดตงเอ๋อ มี ชาจากญี่ปุ่น ทุกอย่างเลยที่นี่ต้องแบบต้องอร่อยจริงๆถึงมาได้นะคะ
สำหรับวิธีการเดินทางไปคลองโอ่งอ่างก็ไม่ยากเลย เพราะเรามีการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วอย่างรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ที่สามารถพาเราไปเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างได้ง่ายมากๆ ขั้นแรก เพียงแค่เลือกสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ที่อยู่ใกล้คุณมากที่สุด เลือกเดินทางโดยไปลงที่สถานีสามยอด หลังจากที่ลงสถานีสามยอด ให้เดินออกจากสถานีโดยใช้ทางออกหมายเลขหนึ่ง หลังจากนั้นเดินออกจากสถานีสามยอดประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะถึงคลองโอ่งอ่างแล้ว สำหรับข้อควรระวังในการเดินทางไปคลองโอ่งอ่างนะครับ ก็คือ หลังจากที่ออกจากสถานีแล้วจะต้องข้ามถนนหลายครั้ง จึงควรระมัดระวังตัวให้ดีและยังสามารถเลือกเดินทางได้อีกวิธีหนึ่ง คือการเดินทางด้วยรถเมล์หรือว่ารถโดยสารประจำทางนั่นเอง สายที่เราจะไปก็คือ สาย ยี่สิบห้า สี่สิบเก้า ปอหก ปอห้าสิบหก หรือรถประจำทางสาย แปดสิบห้า ก็ได้ครับ
ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบรรยากาศ ว่าคลองโอ่งอ่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีร้านอาหารอะไรพวกนี้เยอะแยะครับเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดนะครับ ก็ตามพวกเรามาเลยครับ
お前はもう死んでいる。
นอกจากสตรีทฟู้ดและสตรีทอาร์ตแล้ว ยังมีการพายเรือคายักที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของการมาคลองโอ่งอ่างเลย และนี่คือภาพบรรยากาศของการพายเรือคายักที่เราได้นำมาให้รับชมเชิญรับชมได้เลยจ้า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับได้ข่าวว่ามีการแข่งเรือยาวเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ มีสองทีมที่ผมเชียร์อยู่ครับตอนนี้ รอสักครู่ครับเราจะไปถึงที่แล้วเราก็ได้รับชมกันนะครับ ตามผมมาเลยเมื่อกี้ก็จะเหมือน timelapse หน่อยนะครับแต่ผมไม่ได้ timelapse นะผมเดินเองนะครับเด็กเด็กแว้นเด็กแว้นไข่ใหญ่คงอ่างนะครับ พายไม่หยุดพายไม่หยุดพายแต่ทางซ้ายนะครับ คนด้านหลังก็นั่งชิวเลย เอาเอานักแข่งเบอร์สองมาแล้วครับผมเรือเขียวและฟ้านะครับ ฝั่งเขียวพายมาแล้วติดคือครับผมติดคือตรงขอบจับกำแพงไปทีนึงทางซ้ายต้องดันออกไปแต่ เขียวก็เขียวก็เขียวก็ยันออกมาครับผม ยังไงครับทางซ้ายก็พายอย่างเดียวจ้วงจ้วงไม่ช่วยเพื่อนเลยนะครับ ด้านหลังก็ตามมาติดๆครับโอ้โหนอนชิวเกินนะครับ เอาติดคืออีกทีไหมครับเนี่ยติดคืออีกทีไหมครับเนี่ย ฮัลโหล วันนี้จะพายถึงไหมอีกทีมเขาไปนู่นแล้วนะ เอายังไงจะพายเข้าฝั่งไม่หยุดเลยครับวันนี้ วันนี้จะถึงไหม เอายังไง เปลี่ยนไปอีกฝั่งแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เจอผู้เข้าแข่งขันของเราแล้วนะครับเราจะสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันกันนะครับ เออสวัสดีครับ ขอโทษนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเอาไปไหนแล้ว เอาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับทีมแรกนะครับ ทีมเรือสีส้มนะครับ
สีเขียวครับ
เอ่อโทษครับสีสีเขียวนะครับ เราจะมาถามผู้แข่งขันคนแรกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันครั้งนี้
ก็รู้สึกว่า ตอนเปิดตัวเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเราไม่พลาด เกิดเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดขึ้นนะครับ ช่วงกลางกลางทางครับ มันก็เลย
ครับผม
ทำให้ เรือออกนอกเส้นทางที่เราตั้งไว้ครับผม
แต่ผมเห็นคุณแข่งคุณก็ใช้ได้นะครับ พอตัวเลยครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ แล้วสำหรับคุณล่ะครับ
ครับ ก็เหมือนที่เขาได้กล่าวไว้ครับ เราเริ่มต้นกันด้วยดีครับ แต่เราจบไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ครับ แต่ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับเขาครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ เรามาดูอีกทีมหนึ่งกันบ้างนะครับผม เอาละครับเหงื่อโซกมาเลยครับคนนี้ <laughs> ผู้เข้าแข่งขันคนแรกก็มาแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็การแข่งพายเรือเอ้ยไม่ใช่ครับการการพายเรือครั้งนี้ก็เปิดประสบการณ์นะครับ แบบเราได้เห็น ทิวทัศน์แบบแบบใหม่ในคลองโอ่งอ่างได้แบบทิวแบบชมวิวจากจุดในคลองแล้วขึ้นมาข้างบนอะไรเงี้ยมันก็ได้เห็นมุมใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วก็ มันก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งสำหรับคลองนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหลักนะครับสำหรับคลองนี้ แล้วอีกคนล่ะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ารู้สึกว่าได้พัฒนาฝีมือครับในการพายเรือ เพราะว่าครั้งนี้ค่อนข้างเปียกพอตัวครับ <laughs> ที่ขาและแขนครับ แล้วก็ถ้านิดหน่อยก็อาจจะถึงหัวครับ ครั้งนี้ก็ เออเข้าข้างทางบ่อยมากครับ ครั้งหน้าจะสู้ต่อไปครับ
ก็นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับคลองโอ่งอ่างก็เป็นอีกหนึ่งนะครับหนึ่งที่ที่คุณสามารถฝึกประสบการณ์ หรือว่าลองพายเรือจริง ๆ ได้นะครับผมก็ผมก็ ขอบคุณครับ
หากข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของคลองโอ่งอ่าง เราก็จะเจอกับโซนที่มีร้านอาหารมากมาย โดยร้านอาหารส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารอินเดีย สำหรับคนที่อยากลองชิมอาหารอินเดียครั้งแรกไม่ควรพลาดเลยครับ โดยร้านอาหารที่เราจะพามาดูกันในวันนี้ มีชื่อว่าร้านโทนี่เรสตอรอง เราไปรับชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับ
เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะมารีวิว butter chicken นะครับ butter chicken ก็คือ ไก่ในซอสมะเขือเทศนะครับ
ถือถือไม้ถือไม้ให้เพื่อนหน่อยเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่กินแป้งไง
แป้ง ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ ขออนุญาตหยาบนิดนึงนะครับ อร่อยนะครับ
ครับเมนูต่อไปนะครับจะเป็น chicken masala ครับ เป็นไก่เป็นไก่มาซาล่านะครับที่คลุกกับซอส เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อืม มีความมันนะครับ แล้วก็หอมเครื่องเทศมากๆเลยครับผม
โอเคครับ ต่อไป เมนูที่สามนะครับ เมนูนี้เรียกว่าชัยพาเนีย ใช่ไหม ชัยพาเนียนะครับ ขอผมขอขออนุญาตชิมรสชาติของ แกงก่อนนะครับ อืมแกง รสชาติไม่ไม่ได้จัดมากนะครับ แต่ว่า กลิ่นเครื่องเทศนี่แบบว่าแรงมากครับ รสชาติออกแบบ จืดๆ แปลกๆนิดนึง แต่ว่าจะหนักไปทางเครื่องเทศนะครับ
ครับผมร้านโทนี่รีสอร์ทนะครับอาหารอร่อยราคาถูกนะครับผมเชิญทุกท่านมาลองชิมกันได้นะคร
ร้านัร้านอยู่ตรงไหนครับ
บ ร้านอยู่ตรงพาหุรัดเอ่อติดกับอะไรนะ ริมคลองครับผมฝั่งริมคลองนะฮะร้านโทนี่นะฮะดูเก่าๆแต่อร่อยนะฮะชั้นหนึ่ง
อาหารอร่อยมากครับ การันตี
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ครับก็จากที่ทุกคนนะครับชมกันไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น street art ที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในบริเวณนี้ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็จากที่เราดูๆนะครับ ศิลปะพวกนี้จะแสดงถึงวิถีชีวิตสมัยก่อน จะเป็นแบบย้อนยุค จะเป็นเหมือนก่อนที่จะกลายเป็นคลองโอ่งอ่างณปัจจุบันนะครับ ก็เป็นจุดขายอย่างหนึ่งของคลองโอ่งอ่างนะครับ ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปกันได้นะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลองโอ่งอ่างนะครับสำหรับคนที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศถนนคนเดิน street art สวยๆแล้วก็ street food นะครับก็มากันได้ที่คลองโอ่งอ่างนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับหนึ่งสองสาม